ค่ะสำหรับรายการนี้นะคะจะเป็นการพิมพ์รายงานนะคะ ในการคำนวณภาษีนะคะ มาที่ Search เมนูนะคะ ให้ใส่คำว่า CALTAX_RPT นะคะ แล้วก็ คลิกปุ่มคำว่าค้นหานะคะ ต้องการคำนวณของเดือน 02/2560 นะคะ เลือกอัตราภาษีก็แบบใหม่นะคะ แล้วก็คลิกปุ่มโอเคค่ะ แล้วก็ปริ้นออกมาทางจอภาพนะคะ แล้วก็คลิก คำว่าปริ้นค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ รายละเอียดเงินเดือนนะคะ บริษัทดีและเก่งจำกัด รายงานการตรวจสอบการคำนวณภาษีณ ที่จ่ายงวดที่ 1 ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ปีภาษี 2560 นะคะ รายละเอียดเงินเดือนก็ เงินเดือนนะคะ จ่ายเดือน นี้ก็ 50,000 บาทนะคะ คำนวณทั้งปีก็ 50,000 ก็มาที่ประกันสังคมนะคะ 750 นะคะ คำนวณทั้งปีก็ 750 บาทนะคะ มาที่ เงินเดือนค่าจ้างบำนาญนะคะ รวมทั้งสิ้นก็ 600,000 บาทนะคะ ก็คงเหลือ 600,000 นะคะ หักค่าใช้จ่ายร้อยละ 40 ของ 3 แต่ไม่เกินที่กฎหมายกำหนดก็คือ 60,000 บาทค่ะ คงเหลือ 540,000 บาทค่ะ ค่าลดหย่อนผู้มีเงินได้ก็ 30,000 บาทนะคะ ก็ เงินสมทบกองทุนประกันสังคมก็ 9,000 บาทนะคะ รวม 1 ถึง 13 ก็ 39,000 บาทนะคะ คงเหลือก็ 510,000 บาทถ้วนนะคะ ก็ มาดูที่ภาษีคำนวณจากเงินได้สุทธิตามมาตรา 12 นะคะ ก็คือ 35,149.95 นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการ พิมพ์รายงานการคำนวณภาษีนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ